ประเด็นหลักสำคัญวันนี้นะครับที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับ มีความเห็นชอบให้สามารถฉีดวัคซีนสลับกันได้ชิโนแวคแล้วสามารถสลับไปฉีดแอสตราเซเนกาได้นะครับภายในระยะเวลา 3-4 สัปดาห์ เพื่อทำให้ภูมิในร่างกายเพิ่มมากขึ้น คำถามคือ ตอนนี้หลายคนก็รอวัคซีนเนาะเข็มแรกยังไม่ได้เลยครับ คำถามที่2คือแล้วจะทำยังไงสำหรับคนที่ฉีดชิโนแวคไป2เข็ม ส่วนคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์นะครับ อนุมัติให้ฉีดเข็มที่3อันนี้เห็นด้วยนะครับแต่ขอเป็นวัคซีนที่มาจาก mRNA นะครับ พูดง่ายๆก็คือขอไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาให้กับคุณหมอนะครับ ประเด็นที่3ก็คือว่าให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถไปร้านขายยา สามารถซื้อชุดตรวจหรือว่า Rapid Antigen Test นะครับ มาตรวจโควิดได้เพราะตอนนี้เข้าถึงบริการตรวจโควิดยากมากซึ่งอันนี้ก็ว่าดี